การจะบอกเหตุหรือลางบอกเหตุต่างๆ ของทุกคน ที่จะบอกเหตุว่าเฮาจะประสบพบพ้อกับเรื่องที่บ่ดี มันจะมีอยู่สี่อย่างคือ นิมิตอันชั่วฮ้ายนั้น ได้แก่สิ่งที่เห็นปรากฏขึ้นเฉพาะต่อหน้า เป็นต้นว่า ฆ้องกองระฆังดังขึ้นเอง แอ่งน้ำ หม้อนึ่งฮ้อง แมงมุมติงท้อง หนูฮ้องในเฮือน ผิดธรรมดา ไก่สี่ขา หมาออกลูกเทิงเฮือน เลือดตก นกตายเฉพาะต่อหน้า กิ่งไม้ ง่าไม้หักลงมา งัวควายถืกบ่วงและเกือกสีก เฮือนฮ้อง งูลอกคาบ ตาเขม่น เห็นงูทำทานกลางเว็น ขึ้นเฮือน ขี้ไก่ขาง แมงวันขี้ใส่เครื่องนุ่งห่มและผ้าพนา ทั้งชายคาและหลังคาเฮือน เหล่านี้เป็นนิมิตอันชั่วฮ้ายสู่อันแล เสียงนกที่บ่ชอบใจ ที่ฮ้องเรียกฮ้องเอาขวัญ ได้แก่ เสียงนกกุ๊กกู่ นกเค้าแมว นกขี้ถี่ และบางลั่ว เสียงดังพาย กูกฮ้อง กูกเรียกฮ้องฮับเอาขวัญ ทั้งข้างเทิงและข้างลุ่ม เสียงอันบ่เพึงพอใจดังอยู่เทิงอากาศ เป็นเสียงที่บ่พอใจสักอย่างอีหลี เฮ็ดให้ขวัญหัวพอง สยองเกล้า ใจสั่นหวั่นไหวไปมา บาปเคราะห์อันบ่ดี อันได้แก่ เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เทวดาบันดลนิมิตให้เห็น เคราะห์ปี บาปเคราะห์อันบ่ดีได้แก่ เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน และเคราะห์ยาม กับทั้งพระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรก พระราหูต้องลัคนะตัวเผิ้งตัวเสวย ชะตาขาด ธาตุสูญ เฮือนเข็ดขวางจังไห้ ทั้งพระภูมิเจ้าที่ ซึ่งให้ฮ้ายแก่เจ้าของบ้าน โคมกันแล้ว เพิ่นเอิ้นว่า บาปเคราะห์ ความฝันอันบ่ดี อันเป็นที่บ่เพึงพอใจได้แก่ ผันต่างๆ ผันว่าได้โอดอ้างโหนโต ผันว่าได้ฟ้อนโฮเต้นรำ ขับฮ้องเพลง ผันว่าได้แต่งเพชรเอย้องเออวดกายา ผันว่ามหิงสางัวควายชนตกกกไม้ ผันว่าเขาจับได้ผูกมัดใส่โซ่และคือคา ผันว่าแข้วหลุดหล่อนเสียไป ผันว่าได้ขี่อาสไนเกวียนฮ้างและรถฮ้าง ผันว่าได้หลิ้นต่างๆ หลิ้นว่าว ขี่เฮือบิน แห่กฐินและบั้งไฟ ความผันเหล่านี้เป็นความผันบ่ดี อุบัติเหตุทั้งสี่นี้ได้แก่ นิมิตอันชั่วฮ้ายหนึ่ง เสียงนกอันบ่น่าชอบใจหนึ่ง บาปเคราะห์ที่ชั่วฮ้ายหนึ่ง ฝันฮ้ายต่างๆ หนึ่ง รวมทั้งหมดสี่อย่างเหล่านี้ ชื่อว่าอวมงคล คือ เป็นของอันบ่ดี มีโทษแก่ผู้ประสบพบเห็น ให้ได้รับโทษต่างๆ นานา มีความจิบหายวินาศ ทรัพย์สมบัติสูญหาย งัวควายและช้างม้า ทั้งตากล้าและไฮ่นา ทั้งเฮือนซาน ลางเทื่อเกิดเจ็บป่วย และเจ็บหัว ทั้งผัวเมียและลูกเต้า ทั้งพ่อแม่เฒ่าแก่ ซ้ำผัดเล่าสูญเสีย ผู้คนที่เคยพบเห็นแต่ปางก่อน จึงพากันย้านย้อนตกใจ คิดหาสิ่งป้องกันภัย ลางคนหาหมอมาเสี่ยงลางสะเดาะเคราะห์บวงสรวงเทวดา ด้วยวัตถุต่างๆ เป็นต้นแม่น มีข้าวดำ ข้าวแดง แกงส้ม และแกงหวาน กระทงสามแจ สี่จอก และเก้าห้อง เก้าหลัก เก้าปัก และเก้าชั้น ลางเทื่อ ลางคนซ้ำผัดไปไหว้กกไม้ใหญ่และภูดอย แต่ที่เพิ่งที่ดีที่สุด บ่แม่นสิ่งเหล่านั้น ที่เพิ่งที่แท้จริงคือ น้อมระนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย และเฮ็ดดีเอาไว้ ให้ใส่บาตร จำศีล ภาวนา เคราะห์ฮ้ายก็จะกลายเป็นดี นิมิตอันบ่ดีก็จะกลับดีขึ้น ความฝันอันชั่วฮ้ายจะกลายเป็นฝันให้โชคให้ลาภ เมื่อทุกคนฮู้ดังนี้แล้ว หากผู้ใดได้พบเห็นนิมิตอันบ่ดี ความฝันอันชั่วฮ้าย บาปเคราะห์ต่างๆ ก็ให้น้อมจิตน้อมใจ ฮักษาศีล เข้าวัด ให้ทาน ภาวนา บาปเคราะห์ทั้งหลายจะหายไป ทุกคนจะมีโชค มีลาภ และได้เฮง ได้โชคใหญ่ ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขอขอบใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง เพื่อปัดเป่าเคราะห์เข็ญจังไห้ของท่าน และจะได้พบกับคลิปต่อๆ ไป ที่มีทั้งสาระ สิ่งที่น่าฮู้ จากตำรับตำราโหราศาสตร์บูฮานที่ได้บันทึกเอาไว้ และเป็นสิ่งเตือนใจ เพื่อบ่ให้เฮาได้เดินทางผิด และหาวิธีแก้ไขเสริมดวงชะตาว่าอายุของเฮาให้ดีขึ้นต่อๆ ไป